ดังกว่านี้ ยังไม่ดัง โอ้นี่พี่ๆก็เป็นคนพูดง่ายทุกคนเลยเนาะ สาธุเอาเดี๋ยวฟังหลวงปู่เด้อหลวงปู่จะบอกอะไร หลวงปู่จะอวยพรให้พวกเรานะครับนะพนมมือไว้เด้อพนมมือไว้รับพร นะครับ นะ พนมมือไว้รับพรนะครับจากหลวงปู่นะครับ เนาะต้องขออนุญาตนะครับ ท่านที่อยู่รอบนอกเชือกแดงก็อย่าเพิ่งเข้ามาเด้อนะครับเดี๋ยวอากาศจะไม่ ถ่ายเทเอานิมนต์ครับหลวงปู่ครับ
โอ้ยวางไหนเนาะ <laughs> อันว่าคำเน้นกันได้คำเดียวสลุ่มสลุ่มไปเจอ
สลุ่ม
คำอื่นกับบ่ได้ก็โต้หน้าเที่ยวหน้า ก็ ถามไปเจอ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้น เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ก็ดับไป มีวิญญาณคล้องก็ตามบ่มีวิญญาณคล้องก็ตาม เกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปยุ่งเสีย โลกของเฮาก็คือกัน บางเทื่อก็เจริญบางเทื่อก็ เกิดขึ้นบ่เจริญ อัน สภาวะของโลก ก็จะเริ่มฮ้อนแห้ง ทั้งอากาศทั้งคนให้อดทนเอา ก็บ่อันประสบอารมณ์ก็อดทนเอาก็จะดีไปดอก อันลำบากในพ.ศ. 73
เป็นอย่างน้อหลวงปู่พ.ศ. 73
28 29 30 ตุลา ก็น้อยๆก็ที่น้ำที่ท่วมไปมากจังเหตุจังใดกรุงเทพก็ที่ท่วม
30 ตุลาน้ำสิท่วมกรุงเทพเด้อพี่น้อง
พ.ศ. 73อันพนมเป็นปัญญูสูงอยู่หรอบ่ท่วมครับ
เดี๋ยวจะ
อันนี้จนคนกรุงเทพมาตึกกะดิถล่ม น้ำเจ้าพระยาก็ได้ท่วม บอกหลายเทียเราบอกว่าไม่โยพี่ห้องตะเคียนนั่น เขาไง เขาไงสิก็บ่มาสิโอ้ย แง่ก็อยู่กรุงเทพอยู่ ว่าพ.ศ. 73โตไผโตมันเด้อ
โตไผโตมั่นเด้อพี่น้องเด้อ ซอย73
อันโตมือกับ สีสุสอคือเขา
สีสุขสอ สาธุ
<laughs>
เอาเก็บไปพิจารณาดูนะครับหลวงปู่ท่านก็ให้โอวาทธรรมนะครับ จะมีวิญญาณหรือไม่มีวิญญาณก็เช่นเดียวกัน นะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป